ครับ มีคนเขา เข้าใจว่าจิตมีดวงเดียวนะครับ ตามที่ผมส่งคลิปไปให้ดูนะครับ ก็ของคุณแม่ท่านนั้นนะไปดูคลิปแกนิดนึงนะครับผม
ตกลงจิตมีกี่ดวงคะ <laughs> จิต มีดวงเดียวนะมีอันเดียว นะ กายเวทนา กาย นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอ่ะเดี๋ยวครูโชว์รูปนี้อีก เวลาใครถาม นะ เนี่ย ขันธ์ห้าของเราเนี่ยมีรูปนะนิ้วก้อยรูปประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย5อย่างนะฮะแล้วก็นะส่วนนามก็มีนะ เป็นอันนี้รูปขันธ์นะอันนี้เวทนาขันธ์อันนี้สัญญาขันธ์อันนี้สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์ ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยนะ ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยนะมันคือเนี่ยจิตดวงเดียวแต่มันมีสองชนิดอยู่ในตัวเดียวกันที่พระเจ้าไปค้นพบเนี่ยครูชอบโชว์รูปนี้ นะมันคือจิตดวงเดียวกันแต่มันเป็นอะไรที่ท่านอาจารย์พุทธทาสว่ามันเป็นความลับมันเป็นอะไรความลับของจิตดวงเดียว นะคะ
นะครับ สรุปแล้วแกก็บอกเข้าใจว่าจิตมีดวงเดียวนะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชาวพุทธส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้แตกฉานในพระสูตร นะครับแล้วก็ไม่ได้แตกฉานในพระอภิธรรม แม้แต่นักศึกษาอภิธรรมบางคนบางท่านนะครับ บางคนก็ยังเข้าใจว่าจิตมีดวงเดียวเหมือนกันนะครับ และบางคนก็ยังเข้าใจว่าจิต ไม่เกิดไม่ดับก็มีเหมือนกัน นะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับสภาพธรรมที่เขามีความคิดอย่างนี้เพราะว่าเขาเชื่อ นะครับเชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้มาหลายชาติแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรามารู้จักจิต นะครับตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับว่ามี กี่ดวงยังไงผมจะยก พระสูตรขึ้นมาให้ดูนิดหนึ่งจะอ่านข้อความในพระสูตรให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ พระสูตรมานะครับ พระสูตรนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่13นะครับ สมณบุตรนะครับผมจะอ่านตรงนี้เลยนะครับ เสขธรรมว่าด้วยศีลนะครับเห็นไหมครับ ข้อที่14นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าศีลที่เป็นอกุศลเป็นอย่างไร นะครับ คือกายกรรมที่เป็นอกุศลนะครับก็คือกายทุจริตวจีกรรมที่เป็นอกุศลก็คือวจีทุจริต การเลี้ยงชีพ ที่เป็นบาปเหล่านี้ เราเรียกว่าศีลที่เป็นอกุศลนะครับ ศีลที่เป็นอกุศลเหล่านี้มีอะไรเป็นสมุฏฐานนะครับ คือแม้สมุฏฐานแห่งศีลที่เป็นอกุศลเหล่านั้น เราก็ได้กล่าวไว้แล้ว สมุฏฐานแห่งศีลนี้ควรกล่าวว่ามีจิตเป็นสมุฏฐาน <coughs> จิตดวงไหนเล่า นะครับ แท้จริง จิตมีหลายดวงนะครับพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วนะครับมีหลายอย่างมีหลายประการ คือจิตมีราคะ จิตมีโทสะและจิตมีโมหะ ศีลที่เป็น อกุศลมีจิตเหล่านี้เป็นสมุฏฐานนะครับ จิตมีราคะก็ได้แก่โลภะมูลจิต8ดวงนะ จิตมีโทสะก็ได้แก่โทสะมูลจิต2ดวงนะครับ จิตมีโมหะก็ได้แก่โมหะมูลจิต2ดวงนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่า ศีล ที่เป็นอกุศล บุคคลที่มีศีลที่เป็นอกุศลนี่เป็นปัจจัยให้ประพฤติศีลพตุ ปาทานหรือศีลพตุปามาสนะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่า ในพระสูตรจะกล่าวอย่างนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้แล้ว เราเป็นชาวพุทธจะกล้าคัดค้านพระพุทธพจน์ ใช่หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น <coughs> จักขุทวารวิถีเนี่ย หรือภาษานักอภิธรรมท่านเรียกว่าจักขุทวาริกะอติมหันตารมวิถีตถาลัมมณวาระนะครับ มันจะมีวิถีมันจะในพระวิถีจิตแล้วนะจะมีพระตีนะทะใช่ไหม จักขุทวาร จักขุทวารวิถีตรงนี้หมายถึงว่าวิถีจิตตรงนี้เกิดทาง จักขุ เกิดทางการเห็นนะครับ อย่างเช่นว่า นักศึกษาที่ได้เรียนมาแล้วใช่ไหม จักขุวิญญาณ บาลีว่า อุเบกขาสหกตังจักขุวิญญาณนัน จิต ที่อาศัยจักขุวัตถุเกิด นะครับเห็นรูปะไม่ดีนะครับเกิดขึ้นพร้อมด้วยความเฉยๆนะฮะ เห็นไหมครับจักขุวิญญาณจะอาศัยจักขุวัตถุเกิดเท่านั้น เขาจะอาศัย โสตวัตถุเกิดไม่ได้ นะครับ ส่วนมโนวิญญาณหรือมโนธาตุก็อาศัยหทัยวัตถุเกิดนะครับเพราะฉะนั้นจิต จึงมีที่เกิดก็ต่างกัน เพราะมันคนละดวงกันนะครับ บุคคลที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับเมื่อจะเห็นจิตมันเป็นคนละดวงกันนั้น อย่างเช่นว่านั่งกำหนดภาวนา พองหนอ ยุบหนอนะครับ จิตที่ไปกำหนดรู้อาการพองกับจิตที่ไปกำหนดรู้อาการยุบเนี่ย เป็นจิตดวงเดียวกันหรือคนละดวง แต่ภาษานักปฏิบัติเขาจะถามว่าเป็นใจเดียวกันหรือคนละใจใจก็คือนามธรรมนะครับ ถ้าภาวนามันเกิดหมายความว่าภาวนามยปัญญาเกิด ผู้ปฏิบัติธรรมก็จะเห็นว่าจิตนั้น มันคนละดวงกันใจที่กำหนดอาการพองกับใจที่กำหนดอาการยุบนั้นมันคนละขณะกันชัดเจน นะครับเพราะกำหนดอาการพองหนอได้ปัจจุบันขณะในขณะนั้น ยุบหนอได้ปัจจุบันขณะนั้น นั่นหมายความว่าอาการพอง ที่ดับไปเมื่อคู่นี้ กับจิตที่รู้อาการพองเมื่อคู่นี้มันคนละขณะกันคนละดวงกันชัดเจนนะครับ ถ้ายังเห็ <coughs> นว่า มันเป็นใจดวงเดียวกันหรือจิตดวงเดียวกันอย่างนี้ภาวนายังไม่เกิดนะครับ หมายความว่าภาวนามยปัญญายังไม่เกิดนะครับนามรูปะปริเฉทญาณยังไม่เกิดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้า ใฝ่ สนใจอยากรู้ว่าจิตมันมี หลายดวงหลายอย่างหลายประการตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ใน สมณมุนิธิกสูตรนั้นว่า เป็นยังไง มาศึกษาพระอภิธรรมร่วมกันนะครับ เวลาผมขึ้นไลฟ์นะครับก็ เข้ามาถามปัญหาธรรมะทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติได้ ผมจะพยายามไลฟ์ทุกวันนะครับ ประมาณบ่ายสามนะครับ บ่ายสามวันนี้นะครับวันนี้วันที่13พฤษภาคมนะครับ2568นะครับเจอกันที่ไลฟ์สดตอนบ่ายสามนะครับผม เอาปัญหาธรรมะมาถามกันเพื่อต่อยอดสู่ภาคปฏิบัตินะครับ เรามาพัฒนา ตน ไปพร้อมๆนะครับศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ สรุปนะครับจิตมีหลายดวงหลายอย่างหลายประการไม่ใช่มีดวงเดียวตามที่แม่ท่านนั้นพูดตามที่พุทธทาส กล่าว สาธุครับ